ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมเคยไปทำคดีที่กกอกนะวันนี้อยากขออนุญาตพูดสักวันอยากเปิดใจสักวันเรื่องแม่ชมพู่ กับพ่อชมพู่ ผมไปช่วยเขาเนี่ยนะ สิ่งที่เราไปช่วยเขาโดยไปฟรีไปที่ว่าเราเสียเงินนะ ไปหลายบาทอยู่ เขานี่ไม่มีน้ำใจเลย ผมจะบอกเลยว่า แม่ชมพู่เนี่ยไม่มีน้ำใจเลย และสร้างภาพ แล้วก็ไม่ให้เกียรติเราเลย นะ ผมรู้ทั้งนั้นแหละครับว่า เขาเป็นคนยังไง แต่ด้วยความวันนี้ ขอเปิดใจสักที เพราะว่า เราเป็นคนทำคดีชมพู่มา กับ ชุดของนพสินธุ์ พูลสวัสดิ์ นะ กับชุดของตำรวจภูธรภาค 4 ณัฐนนท์ประชุม ก็เพื่อนกันทั้งนั้นนะ บอกให้เลยเพื่อนกันทั้งนั้น เรารู้สึกเลยว่า เขาไม่ใช่ดีจริง เขาสร้างภาพทั้งนั้น นะ แม้ทั้งลูกเขายังรักไม่เท่ากันเลย ตอนผมไปเนี่ยนะ แฟนเขาก็มีประวัติ เราบอกให้เลยว่าที่เราไม่ไปทำให้ต่อเนี่ย เพราะเขาไม่ให้เกียรติเรา พอวันนี้เขาดังแล้ว นะเขาลืมตัว ผมจะบอกอะไรบางอย่างเลยว่า วันนี้สิ่งที่คุณออกมานะ ตัวแม่ของชมพู่เนี่ย ถามใจตัวเองว่าตัวเองเคยพูดความจริงกี่เปอร์เซ็นต์ ผมฝากไว้แค่นี้เลยนะ เคยพูดความจริงทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ ผมทำงานนะครับ ทำให้ทุกคนเต็มที่ ไม่มีมวยล้มต้มคนดู แต่อยากจะบอกแม่ชมพู่ว่า ไอ้ผลของคดีวันนี้ มันมาจากการทำงานของพวกเราทั้งนั้น นะ ไม่ได้เกิดจากคุณสองผัวเมียเลย นะครับ คุณไม่ได้ฟักเงินแม้แต่บาทเดียว พวกเราเป็นคนฟัก ค่าโรงแรมผมก็ออกเองค่าตั๋วเครื่องบินผมก็ออกเองค่ารถผมก็ออกเอง ค่าทนายความผมก็ออกเอง นะครับ แต่ถึงสิ่งหนึ่งเราอยากจะบอกว่า คุณพูดความจริงบ้างก็ได้ นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับ เราก็มีงานนะครับในการที่ ผมได้มีการร้องเรียนอยู่ในชุดของศูนย์ปราบปราม นะครับศูนย์ปราบปรามการปลอมทะเบียนราษฎร์ก็คือการปลอมบัตรประชาชนให้กับ พวก คนต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นคนจีนคนอินเดียคน ที่ราบสูงหรือคนพม่าคนลาวแล้วแต่ ผมเป็นผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษ ที่ศูนย์ปราบปราม นะครับการใช้บัตรประชาชนปลอมการสวมบัตรประชาชนปลอม ของ นายกรัฐมนตรีเศรษฐา ที่มีการแต่งตั้ง กรมการปกครองมีการแต่งตั้งปปป.มีการแต่งตั้งปปท.นะครับร่วมกับอีกหลายหน่วยงานโดยที่มี พี่ก้องพลตำรวจโทจิรภพภูริเดช ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าคณะนะครับนะ เราก็จะมีการประชุมพรุ่งนี้สำหรับ กระบวนการที่มีการปลอมบัตรให้กับคนจีนนะ โดยเฉพาะคดีของลูกชายเฮียก้าว กับลูกสาวเฮียก้าว พรุ่งนี้เราก็จะมีการประชุมเรื่องนี้นะ เราได้ เตรียมข้อมูลเอาไว้นะครับที่จะเชิญเฮียก้าวนะ มาให้ปากคำกับปปป.ว่าทำไมลูกชายคุณถึงไปบินอยู่ที่จังหวัดน่าน ทำไมลูกสาวมีมี่ ถึงไปบิน นะอยู่ในเขตพระนครได้ แล้วตกลงทั้งสองคนนี้เป็นลูกคุณหรือเปล่า หรือเป็นใครกันแน่ เพราะการที่เรามีการไปดำเนินการตรวจสอบเนี่ย เราพบว่ามีการ บินไปยังจังหวัดน่านได้ บินไปยังเข้าในทะเบียนราษฎร์นะครับที่จังหวัดน่านได้ นะ สิ่งต่างเหล่านี้ เราถึงต้องมีการตรวจสอบทั้งระบบ ผู้ใหญ่เขาก็ไว้ใจผมนะ ให้ผมเข้าไปรับผิดชอบคดีสำคัญของประเทศนะครับ ในเรื่องของการปลอมบัตรประชาชนซึ่ง เราก็ทำมาหลายเคสแล้วนะครับนะ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จในการไล่ข้อมูล ที่ นะครับ ไม่ยาก เรา ทำเรื่องสำคัญสำคัญให้กับ พี่น้อง คนไทยทั่วประเทศมามากมาย นะ อย่างที่ผมบอกว่าอีก2 ปีผมก็เลิกแล้วนะ เพราะว่าเบื่อแล้วเหนื่อยแล้ว เหนื่อยกับการทำงานปราบปรามทุจริตของรัฐบาลการปราบปรามทุจริตของหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เห็นข้าราชการทุกหน่วยงานทบวงกรม ทุจริตเป็นอย่างเงี้ยมานานแล้วก็ ไม่มีใครสงสารประชาชนเลย คนที่ทำดีเพื่อชาติบ้านเมือง สังคมจะชื่นชมตอนเมื่อเขาตาย เมื่อเขาคุมธงชาติ แต่วันที่เขาอยู่คุณไม่เคย <laughs> ชื่นชมอะไรเขาเลย คุณไม่เคยเลยมีแต่ด่าทอเขา มีคนให้รางวัลผมนะ ถามว่าจ่ายเท่าไหร่ ถ้าผมต้องซื้อ รางวัลเพื่อ เอามาชื่นชมผมเอง ผมว่าคงเป็นคนบ้าหรือคนโง่ที่ไปซื้อรางวัล แล้วมาอวยตัวเองว่าตัวเองเป็นคนดี ตัวเองเป็นสุดยอดของแผ่นดิน ตัวเองเป็นคนดีสีสังคม ผมไม่ซื้อหรอกครับนะหรือเป็นพ่อดีเด่นแห่งชาติอย่างเงี้ยผมก็ไม่ซื้อหรอกมีคนมาขายผมราคา 30,000 ถึง 50,000 บาท บอกถ้าผมบริจาค 50,000 บาทจะได้เป็นพ่อดีเด่นแห่งชาติผมบอกว่าผมรู้อยู่แล้วว่าผมเป็นพ่อดีเด่นไม่ดีเด่นลูกสาวผมรู้ดีภรรยาผมรู้ดีว่าเป็นพ่อดีเด่นไม่ดีเด่นอย่างน้อยสุดคือผมไม่ได้ดีเด่นแห่งชาติหรอกแต่ผมดีเด่นสำหรับลูกของผมดีเด่นสำหรับภรรยาของผมก็พอแล้ว นะผมไม่จำเป็นต้องไปโอ้อวดใครว่ากูเป็นพ่อดีเด่นแห่งชาติหรอก <laughs> เอาแค่พ่อดีเด่นแห่งครอบครัวก็พอแล้ว ไม่ต้องเสียตังค์ 50,000 ในการที่จะต้องไปรับโล่รางวัล มันไร้สาระ นะครับ นะ มีคนให้รางวัลผมต้องมีเงื่อนไข ผมไม่เคยเอาเลยผมได้รับรางวัลเนี่ย ตั้งแต่ทำมา 13-14 ปี 3 รางวัลเนี่ย โดยที่ผมไม่ได้ซื้อนะ ได้มาโดยความภาคภูมิใจที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ แต่ไอ้ที่มาเสนอเราเสียตังค์เนี่ยเราไม่ทำหรอกเราไม่ซื้อหรอก ซื้อทำไมซื้อ เราไปซื้อเสาชิงช้าก็ได้ ไปซื้อร้านทำโล่ก็ได้ จะเอากี่โล่เดี๋ยวทำให้ก็ได้นะ โล่หนึ่งไม่เกินพันหรอก หรือ 2,000 เต็มที่ นะ มันไม่ใช่เรื่องที่เราต้องได้รางวัล มันเป็นเรื่องที่เราทำแล้วเรามีความสุข เราได้ช่วยเหลือคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอย่างเช่นตำรวจ ครอบครัว6 คนที่เขาเจาะคอเนี่ยที่ระนองเนี่ย นะ ลูกก็ป่วยแม่ก็ป่วย ไปสอบตำรวจยังไม่มีเสื้อผ้าใส่ไปสมัครสอบตำรวจเลย นะ ก็โชคดีได้ผบ.ตร.ได้ผู้บัญชาการภาค 8ได้พวกผม รวบรวมกันได้ 60,000 นะเอาไปมอบให้ไปทำธุรกิจนะต่อยอดครอบครัวเขาก็ อยู่ได้ นะครับนะ เราตำรวจ2 นายน้องก็เนี่ยช่วยเหลือสังคมในการช่วยคนที่จมน้ำ สังคมไม่รู้หรอก แต่ผมรู้ว่า บางครั้งเขาทำก็ไม่ได้หวัง ชื่อเสียงเงินทอง แต่ความที่เราเห็นเขามีความตั้งใจความเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ความเป็นข้าราชการตำรวจ ใครไม่ให้ผมให้ นะใครไม่ให้ผมให้ นะ อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า เราก็มีโครงการดีๆเยอะนะครับนะที่จะช่วยเหลือ เกษตรกรผู้ ยากไร้ที่ตกระกำลำบาก 200,000 กว่านายเนี่ยไอ้ 200,000 กว่าคนเนี่ยนะ เราก็ได้มีการประชุมนะครับแกนนำทุกฝ่ายนะ รอวันที่เราจะต้องเผด็จศึก นะครั้งสุดท้ายแล้วนะ ถ้าเราทุบหม้อข้าวครั้งนี้นะครับ ยังไม่ชนะข้าราชการชั่วๆสามกรมยังไม่สามารถที่ทำให้ DSI นะ ทำตามที่รถแมพที่เราเคยวางไว้ เราไม่สามารถที่จะไป ทำให้รัฐมนตรีบางคนเปลี่ยนใจ นะ ทำให้ไม่สามารถที่จะ พวกนี้คือรับเงินใต้โต๊ะในการล้มคดีต่างๆเราก็ยก ทำครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วก็ยกเรื่องการโกงนี้ให้พวกมันไปเลย ต่อไปพวกเราก็จะไปทำหมูเถื่อนเหมือนกันก็จะไปทำเนี่ยตีนไก่เถื่อนเหมือนกันดีไหมเพราะว่าในเมื่อ ทำชั่วแล้วมันได้ดีเว้ย นะไม่มีความผิดอ่ะ ก็ยกประเทศนี้ให้เขาไปเลย นะ ผมมั่นใจว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ผมจะทุบหม้อข้าวเนี่ย แล้วผมได้ประชุมแกนนำทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงัวเรื่องของควายเรื่องของตีนไก่เรื่องของหมูเนี่ยนะ เราจะมีการ ทำเพื่อชาติสักครั้งวะ ผมจะเป็นแกนนำในการนำเพื่อชาติสักครั้ง นะ แล้วก็จะ มาพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ให้ได้ แล้ววันนั้นพี่น้องประชาชนอีกไม่นานเกินรอหรอกเป้าหมายผมคือหลังตรุษจีน นะ ผมจะนำพี่น้องชาวหมูพี่น้องชาวงัวพี่น้องชาวควายพี่น้องชาว ไก่ นะพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศ นะ ทำกิจกรรม เพื่อแผ่นดินสักครั้ง นะ ก่อนที่จะเลิกชมรมอีก2 ปีเนี่ย ขอทำความดีเพื่อแผ่นดินสักครั้ง ที่จะช่วยเหลือเกษตรกรทั่วประเทศที่ประสบเคราะห์กรรมอยู่ในขณะนี้ ที่ถูกข้าราชการกังฉิน นะทั้งข้าราชการประจำข้าราชการการเมืองเนี่ย กอบโกยผลประโยชน์ทำให้พวกเขาต้องล้มหายตายจากต้องล้มละลายเนี่ยนะ200,000 กว่ารายเนี่ยนะคูณ5ไปก็ประมาณล้านคนเนี่ยนะ จะทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองเพื่อแผ่นดินสักครั้งหนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยการเป็นแกนนำนะ สักครั้งหนึ่ง นะ หลังตรุษจีนเนี่ยได้มีการนัดหมายกันแล้ว รอการประสานงานไปถึงผู้ใหญ่ก่อน ว่า จะให้ นำเสนอแบบไหนและยังไง แล้วเราจะไปกระทรวงพาณิชย์ด้วย นะ เราจะไปถามคุณอ้วนภูมิธรรม นะ